ะ แนะนำตัวค่ะ
ครับแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านและผู้บริหาร และก็ศิลปินภูไททุกคนและก็พ่อครูแม่ครู กับผมจักรจันทร์เขียวเสียงทองครับผมวันนี้ขอโอกาส อยากมาอยู่บ้านหลังใหญ่กับพ่อวีระพงษ์ ครับผมได้มาออดิชั่นครับ
อันไอมาจากจังหวัดใดครับ
อยู่กาฬสินธุ์นี่ครับ
คนกาฬสินธุ์มาครับ
ครับผม
อายุเท่าใดแล้วครับตอนนี้
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด เอื้อนเอื้อนอ้ายก็ได้นะครับเนาะ
สี่สิบแปดปี
ครับ
ค่ะ
เอื้อนอ้าย
ได้ครับ
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มันไงผลงานเพลงอหย่างครับผม
คิดฮอดสาวฟังล่ำครับ
คิดฮอดสาวฟังลำนะครับจาก
คิดฮอดสาวฟังลำ ค่ะ
ไอ้เขียวนะครับเนาะ
ครับจักรจันทร์เขียวครับ
ค่ะ
จักรจันทร์เขียวนะครับคิดฮอดสาวฟังลำครับพี่น้องเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม
ค่ะ
ละแสบหัวใจปานไฟ จี อายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้า ตกใจว่าอาม อยู่ใส่นอสาฟังรำคนเคยหัวน้อยมยามตาหวานเออทำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบ่นัดไว้เห็นแต่แม่มา กับละอ่าน สาวห่างเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้ บอกขึ้น บ้านเอ่ย ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากจำคำเคยสัญญาก้มโตมองแล้วรู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังลำ หนีไปคำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวหนีไปคำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวเย็นลมหนาวพัดตาพันพ้นหนีไปซ่อนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่ มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพื่อนฟังบ่ตีอินบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ครองคนงามออกหน้าเวที ไม่มีมาลัยเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจละกามหัวใจไอ้ชอดที่นอดแต่สาวฟังลำไปนอที่มาช่วยดามหัวใจหมอลำช้ำเออตร เย็นลมตองสายตาค่อยมองมันมองกลุ่มเอานี้เย็นลมตองสายตาค่อยมองมันมองกลุ่มเอานี้หน้าเวทีผู้สาวค่อยยิ้มแป้นแต่เป็นกูปนังน้ำ เห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่กะหูอยู่ดอกว่าแฟนเทเปิ้นเฮิงอยากเข้าไปหาสาวฟังลำคนเคยลำเพิงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวถึงที่เคยฟังลำ ส่งคำปนำเสียงลำลองส่งคำปนำเสียงลำลองเป็นทำนองว่าคิดหอดแฟนเก่ามีผู้สาวมาแซวนานใจนานแห่งห่วงหาคิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มแป้นจะหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำยำได้หัวใจช้ำ คิดฮอดสาวฟังลำ ผู้เคยซึ้งเอ่ย ขอบคุณคร
สวดสวดให้อายจักรจันทร์เขียวนะคะ
ับ
สุดยอด
สุดยอดอีหลีค่ะ
<laughs> ได้แล้ว
เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับผม
ได้แล้วฮ้อนบ่อ้าย
ครับฮ้อนครับ
ห่อนบ่คะหรือตื่นเต้นไปนำ
ก็มีมั่งครับ
เตาอบดีๆเด้อนี่เทิงเวทีนี้มีแต่ไฟนี่ซอง
ค่ะ
<laughs> เรียนเชิญคุณพ่อนะครับ
เรียนเชิญคุณพ่อนะคะ
ครับ จักรจันทร์เขียวเสียงทอง บอกขึ้นว่าสิได้มาพอกันบนเวที ออดิชั่น นะครับเคยร่วมงานกันมา ตั้งแต่ฝ่าสีคราม ครับเป็นพระเอกตอนนั้นอายุยังหน่อย อายุน้อยที่สุดนะครับพ่อจบป หกนะครับก็มาเป็นหมอลำตระกูลนี่สิเป็นเพื่อนเป็นหมอลำเบิดบาน นะครับเบิดเฮือน ครับน้องไส้ของของทินกรและหลายคนนะครับอันเป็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 นอ่าวของมันตัดชนะชัยใช่ไหม
ครับผมเป็นอ่าวครับ
ครับเป็นอ่าวเป็นน้องพอเนาะ
ครับผม
ครับตระกูลนี่สิเป็นคนเสียงดีนะครับบ้านอยู่
บันทินพัฒนาครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
อำเภอเมืองบ้านทินเนาะครับเป็นคนที่เสียงดีนะครับบอกเลยว่าเป็นคนที่เสียงดีมากๆลำเซแคนกับมวลเฮ็ดหยังกับมวลนะครับแต่ว่าเขียวยังคือเก่าอยู่เนาะ ครับยังบ่ท่านเฒ่าเลยตั้งแต่อยู่ฝ่าสีข้ามกับซ้ำเก่าอยู่ตอนนี้ก็ยังซ้ำเก่าอยู่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขท่านเปิ้นว่ากาพยายามรักษาสุขภาพนะรักษาสุขภาพนี่แก้วเสียงยังคงที
ขอบคุณครับ ครับผม
หน้าตายังใส่ได้รักษาสุขภาพให้ให้ให้อยู่ประมาณนี้ยังหากินได้อีกเง่าไก่บนเส้นทางเส้นนี้อยากมาอยู่อยากมาอยู่น้ำศิลปินมาได้ทีละ
ครับอยากมาอยู่ครับ
ครับอ่ะขอบคุณนักเอกระดาก็อยู่นี่
ครับผม
ครับคู่ปรับเพิ่นนะครับนักเอกระดานี่เป็นรจนาตอนนั้นนะครับตอนนี้เพิ่นเป็นเมียพญาแล้วนะครับจักรจันทร์เขียวเป็นงอปลา ส่วนพ่อวี่เป็นพญาสามนยุคนั้นบอกว่าดังเลยล่ะดังมากๆพระเอกหกเจ็ดแปดเก้าคนนี่ อ่าเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งเลยในวงการหมอลำในยุคนั้นตอนนั้นเนาะครับอยู่เคียงคู่กันมากกับทำนองอ่าขอนแก่นเพิ่นหลายคณะเฮี้ยงกันมาจนจนอ่าพ่อได้ปีกตัวออกมาเป็นเป็นของตัวเองนะครับอ่ะขอให้คุณจักรจันทร์เขียวนะครับมีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆคือสิพานอยู่หรอกตามที่พอว่านะครับเอาโอเคครับขอบคุณเสียงสดๆจากบาทกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่พ่อครับ
ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอศิลปินอีก